สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ผมได้กล้องวีดีโอ แปด มานะครับเป็นดิจิตอล แปด นะครับเป็นกล้อง วีดีโอ Handycam Hi แปด หรือว่า Hi แปด นั่นเองนะครับสภาพเครื่องนี้ยังดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ สภาพเครื่องนี้ถือว่ายังดีมากๆเลยยังสวยงามอยู่นะครับยี่ห้อ โซนี่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าจอก็ ดูเหมือนว่าจะยังดีอยู่นะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองลอง เสียบไฟดูนะครับไม่มีแบตเตอรี่มานะครับนี่แบตเตอรี่ไม่มีแต่มันมีอะแดปเตอร์มานะครับคุณผู้ชม มีมีอะแดปเตอร์มาครับนี่ครับอะแดปเตอร์นี่ครับมีมีอะแดปเตอร์เสียบไฟมาเดี๋ยวผมจะลองลองเสียบไฟดูนะครับ อ่าเดี๋ยวลองลอง เสียบไฟดูสิ อ่าผมเสียบไฟเข้าไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะทำการเปิดนะครับ อ่าทำการเปิดเครื่องดูปุ๊บ อ่ามีไฟเข้าด้วยมีเสียงติ้งเข้ามานะครับ ตรงนี้หน้าจอนะครับ ไม่รู้ว่าปุ่มอะไรยังไงนะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นแต่ว่า ติดนะครับคุณผู้ชมครับไหนลองลองดูในนี้ดูนะครับ อ่าในนี้ก็ก็ติดนะครับก็มองเห็นนะครับเห็นไหมครับ อ่าช่องในนี้ก็มองเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลองลอง เสียบสายนะครับผมมีสายนี่มีสาย S วิดีโอ นะครับมันจะต่อออกจอทีวีได้นะครับอ่าผม นั่นแหละครับทีวีนะครับผมเตรียมไว้แล้วนะครับแต่ อันนี้จะเป็น สายสัญญาณ S วิดีโอ นะครับเดี๋ยวจะลอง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 ต่อดูนะครับว่า มันจะให้สัญญาณออกไหมเดี๋ยวผมจะลองลองต่อดู อ่ะเสียบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดมันมันมันติดอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ อ่ะดูจอทีวีนะครับนี่ครับติดนะครับ อ่าเนี่ย ผมต่อออกทีวีก็ติดเลยนะครับแต่สายอาจจะไม่ค่อยดีครับสายสัญญาณ นะครับสายสัญญาณ ก็ก็ติดนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าสายสัญญาณนี้ติดนะครับ อ่าสังเกตดูนะครับเห็น อ่าเห็นติดนะครับนี่ครับอ่า ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ไอ้นี่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองลอง แต่ว่าต่อออกทีวีแล้วก็ก็เห็นภาพนะครับนี่ครับ ผมต่อออกทีวีแล้วก็เห็นภาพด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองลองเอา เอาถาดนะครับคุณผู้ชมครับเอาถาด เอาถาดออกนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับมันก็เด้งขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมครับ อ่าก็ก็เด้งขึ้นมานะครับ ใส่ เดี๋ยวผมจะลองลองเอาเอาม้วนใส่เข้าไปดูนะครับ อ่า ปึ๊บนี่ครับ คุณผู้ชมครับ อ่า ก็ใส่ม้วนเข้าไปได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ใส่ม้วนเข้าไปแล้ว อ่านี่ครับ มันขึ้นว่าระบบ พาลนะครับ เป็นระบบ พาลนะครับ นี่ครับ ดูจอนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองลอง record ดูนะครับ ผมจะลองลอง อ่ากด record นะครับ นี่ตรงนี้ ปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ ฟังเสียงนะครับ ถ้าติ้งได้นี่ก็คือใช้ได้นะครับ อ่า มีเสียงติ้งนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ตอนนี้ผม record แล้วนะครับ อ่า นี่ record แล้วครับ โอ้ คุณผู้ชมครับใช้ได้แต่แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ คุณผู้ชมครับ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ กด play ตรงไหนนะครับ คุณผู้ชมครับ สรุปว่ามันมันใช้ได้อยู่ครับ คุณผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกดปิดก่อน อ่า หยุดแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเอา เอาม้วนออกนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะครับ นี่ครับ อ่า เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เอาม้วนออกได้นะครับ ก็สรุปว่ามันก็ ผมว่ามันใช้ได้นะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ปิดไว้นะครับ อ่า คุณผู้ชมก็ดูภาพนะครับ ดูภาพเนี่ยนี่ครับ ใช้ได้นะครับ คุณผู้ชม แต่ว่าในความเป็นจริงจะเป็นยังไงนั้นผมก็ไม่รู้นะครับ คุณผู้ชมครับ ตัวนี้ท่านใดจะเอาไปซ่อมเอาไปลองดูก็เอาไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ามัน ปุ่ม play มันอยู่ตรงไหน ผมหาไม่เจอนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ตัวนี้ขาย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ ท่านใดสนใจก็โทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ